สวัสดีครับนะนะทุกคนครับ วันนี้เราก็ มายิงปลาเหมือนเดิมครับวันนี้มาหากับข้าวครับตอนเช้า ช้าๆหน่อยนะครับวันนี้ วันนี้เรามาเช้าครับไม่รู้ปลามันจะลอยหรือเปล่าวันนี้ เมื่อวานนี้ก็พอได้ยิงอยู่นะครับ แต่พลาดเยอะนะครับ นี้ เดี๋ยววันนี้เราจะเอา กล้องติดหัวนะครับ ถ้าปลามันขึ้น ทีๆนะครับ นะบรรยากาศตอนเช้าครึ้มๆอ่ะเหมือนฝนจะตกเลยวันนี้ นะครับ ตามลุ้นกันครับว่าจะเป็นยังไงบรรยากาศก็โอเคครับน้ำนิ่งๆนะครับ วันนี้ ตามชมนะครับ นะครับ น้อง เรามาชมกันครับว่าปลามันจะลอยหรือเปล่าวันนี้ เราก็มาแต่เช้าหน่อยหนึ่งนะครับ แดดยังไม่ออกเลยครับพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นครับ ถ้ามีตัวลอยมันมีปลามันก็จะเห็นอยู่นะครับ ขาวๆนะครับ มาชมกันครับมาลุ้นกัน ว่าเราจะ กินแห้วหรือกินอะไรพอมีตัวครับพอมีตัวเห็นแล้วเห็นแล้ว มีตัวนะครับ เฮ้ย จริงขึ้นอยู่นี่เลย ที่ไหนล่ะ เฮ้ย ไปไหนแล้ว เร็วจริงๆครับ ยังไงนั่นไง ตัวใหญ่หรือตัวเล็ก โดนไหม โดนไหม เอาโดนโดน โดนครับ โดน นี่ไงโอ้ยตัวเล็ก ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ พอได้พอได้ครับ พอได้ครับ
ได้ไหม
ได้อยู่ครับกำลังตัวแรก พอได้ครับ หนังสติ๊กครับ หนังสติ๊กยิงเอา ไม่ใช่ปืน นี่ครับสวยงามครับ โอ้ ข้าวข้าว เลขเก้า หาแล้วครับ แต้มแรกเรา ไหนอะ มาแล้วนะครับแต้มแรกเรา สวยๆครับ มาลุ้นกันต่อครับ ลุ้นกันต่อนะครับว่า เราจะมีแต้มมาเพิ่มหรือเปล่า สะพานนี้มัน ล่องแป๊บเดียวนะครับ มีเรือมาอีกแล้ว อุปสรรคเยอะครับนี้ อุปสรรคเยอะจริงๆ นี่แหละครับ โดนไหม โดนไหม เอาโดนโดนโดนครับโดนโอ้โหโอ้โหวิ่งชุดเลย โดนโดน โดนครับ นี่ไงครับ แต้มสองเรา มาแล้ว แต้มสองเรามาแล้ว โอ้ยใสสวยครับใสสวย ใสสวยเลยนะครับ นี่เลยครับ โอ้ย สวยงามครับแต้มสองเรา <laughs> สวยงามมากเลยครับแต้มสองเรา นี่เลยนะครับ สุดยอดนะครับผลงานหนังสติ๊กเรา ตามลุ้นกันเรื่อยๆนะครับ อ๋อ มาอีกแล้วแต้มหนึ่งครับ
ถือปลาหน่อย
ตัวเล็กๆยิงถูก ตัวใหญ่ยิงไม่ถูกครับดูดิ พลแม่นปืนครับนี่ครับ เอาพลแม่นปืนนะ ตัวเล็กๆเลยยิงถูกนะครับนี่
ได้ปลานิดหน่อยเว้ย
อืมเอารถ ต้มแซ่บเพื่อกันแหละ
ยิงบ่ถือ
นะครับ งาน มาดูดิ ใสสวยเปล่า คุณหน้าคุณหน้า โซ่น่ะ เอ๊ <laughs> ตัวใหญ่ๆยิงไม่ถูก
ยิงประมาณว่ะ
เพราะตัวเล็กๆเนี่ยเป้าเล็กๆยิงถูก โอ้ยตายแล้วคนแม่นปืน คนแม่นปืนเราดู เอาโชว์ดิ เอายกนิ้วเยี่ยมดิ เอายกนิ้วก่อน สุดยอดครับ เป้าเล็กๆนี่ยิงถูกพอใหญ่ๆนี่ไม่ยิงไม่ถูก สุดยอดครับ ฮะ
ยอดสุดยอดสุดยอด
เอาไปทอดไปทอดพอดีทอดครับเยี่ยมเยี่ยมสุดยอดแจ๋ว
เออ
มาอีกแต้มนะครับ หนังสติ๊กนะครับ สวยสวยสวยครับ
สุดยอดสุดยอด
ยอด
อ่า โอ้ยมาใส่ถุงยาง
นะครับ คลิปนี้เราก็ได้ อยู่สี่แต้มผลงานปืนอีกแต้มหนึ่งนะครับนี่ผลงานหนังสติ๊กนะครับ นี้ปลาไม่ค่อยลอยนะครับ เนี่ย มีปืนมาด้วยวันนี้
สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด
ผลงานปืน อ่ะ
แค่นี้ก็
มาสุดยอดดิสุดยอดดิ
พอแล้ว สุดยอดสุดยอดเอาอะไรเยอะแยะ
อ่ะ
พอแล้วแค่นี้
ยอดเลยครับ พอได้กินครับ
พอ พอแล้วแค่นี้สุดยอดแล้ว
อืม ฝากคลิปนี้ด้วยครับ
<laughs>
ขอบคุณครับ เหมือนเดิมครับนี่ครับ ผลงานหนังสติ๊กเราก็ได้มาแค่นี้นะครับวันนี้ ปลาไม่ลอยแล้วก็มีคนกวนด้วยครับเขาใส่รอบแล้วก็ตีน้ำมีเรือวิ่งผ่านเยอะนะครับวันนี้ อุปสรรคเยอะครับ เหมือนเดิมครับต้มกินกับส้มตำเหมือนเดิมครับ นี่ครับเราเตรียมเครื่องไว้แล้ว ส้มตำ แล้วก็เตรียมแล้วนะครับ จะได้กินอร่อยอร่อยครับ รอน้ำเดือดครับเราจะได้ใส่ปลา นี่ก็เป็นเตรียมส้มตำ ไปเตรียมส้มตำก่อนครับ นี่ครับ ต้มปลาเราเดือดปุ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 ดเลยนะครับนี่ครับ นี่ได้กินต้มปลาแล้วครับ กับข้าวเที่ยงครับ หาได้ง่ายครับ ถือหนังสติ๊กไปเราก็ได้กับข้าวเที่ยงแล้วนะครับ นี่ครับต้มปลา เดือดปุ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 ดเลยดูควันขโมงเลย กำลังตำส้มตำขึ้นนะครับตอนนี้ ครับ
กระเป๋าอยู่ไหน
อันนี้นะครับ
เมื่อกระเป๋า
เสร็จแล้วนะครับส้มตำเรากับต้มปลาอาหารเที่ยงเรานะครับวันนี้ ครับ น่าอร่อยไหมครับ
กระเป๋าหนูอยู่ไหน
ครับกับข้าวเที่ยงหาได้ง่ายเลยนะครับ แค่หนังสติ๊ก น่าอร่อยไหมครับมากินด้วยกันครับน้านาพี่ๆทุกคน ครับ ฝากผลงานไปด้วยนะครับขอบคุณครับ